ฉันก็แค่อยากรู้ ว่าคุณคิดกับฉันไปถึงไหนแล้ว และฉันก็ได้รู้ ว่าคุณเนี่ย มันโง่มากกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะ
คุณเล่นตลกอะไรของคุณ ผมไม่สนุกด้วยนะ
แต่ว่าเกมเนี่ย ฉันสนุกมากเลย ตอนแรกฉันยอมรับว่ามันเป็นเพียงแค่ความผิดพลาด แต่หลังจากที่ฉันรู้ว่าคุณตามหาฉันมาตลอด3 ปี โอ้ มันทำให้ฉันตื่นเต้นมากเลย ฉันอยากจะทำให้คุณหัวหมุนตามหาฉัน รู้สึกทรมานเพราะฉัน แต่หลังจากที่คุณบอกรักฉันแล้ว มันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้ว ต่อไปเนี่ย คุณไม่ต้องตามหาฉันอีก เพราะว่าฉันไม่ชอบอะไรที่มันไม่ท้าทายอีกแล้ว
Don't you let me go, baby, don't you let me down.